lakoi dota 2 สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาตรการเยียวยาคลิปซ้ำเดจาวูนะครับ โดยการปล่อยคลิปเพิ่มใส่หน้าผู้ชมนั่นเองนะครับ จากที่ผมไปรับ request มาในคลิปล่าสุดนะครับ หลังจากที่อาการเดจาวูมันหายไปพักหนึ่งเนี่ย มันเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้นอนน้อยอะไรหรอกนะครับ ก็พลาดเองนะครับ ไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ลงโทษตัวเองเหมือนเดิมนะครับ มาตรการเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยเป็นคลิปตามที่ท่านผู้ชม request มาครับ Chen ตัว core นั่นเองนะครับ โดยทีม OG นะครับ ซึ่งบางทีก็เล่น safe lane บ้าง offlane บ้าง แต่ก็เป็นตัวฟาร์มหนักมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันแปลกมากเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยปกติเป็น support แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่เคยเห็นเล่นเป็นตัวฟาร์มมาก่อน จนทีม OG เอามาเล่นช่วงนี้นี่แหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมนี้ครับ OG สามสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนผู้เล่นตัวตายตัวแทนมาแทนท็อปสัน ซึ่งแบบติดอยู่มาเลเซียแถบๆนั้นนะนะ มาเล่นไม่ได้นะในทัวร์นาเมนต์ช่วงนี้ซึ่งมันเป็นโซนภูมิภาคอะนะ ก็เลยเป็นคล้ายๆ stand in มานะ ซึ่งเราก็จะติดแท็กให้เขาเป็น OG ไปเลยแล้วกันช่วงนี้เพราะยังไงก็ OG ตลอดอยู่แล้ว มาดูกันครับว่าเกมนี้ครับ OG เล่น Chen เป็น offlane ไว้ยังไงครับ ไปดูกัน Chen เนี่ยเกมอื่นๆเนี่ย OG เล่นเป็นตัว core แบบเหมือน carry เลยด้วยซ้ำอะ safe lane อะเป็น สามสิบสาม เล่น safe lane เป็นซูเมล mid แล้วก็ safe offlane แต่เกมนี้เนี่ยเขาสลับ safe ไป mid แล้วก็ สามสิบสามครับก็เลยมาเล่นเป็นเหมือน offlane แทนนะครับแล้วก็เป็นซูเมลมังกี้คิง carry ไปนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยต่างกับเกมอื่นๆเท่าไหร่นะ เพราะว่าต่อให้ Chen เป็น carry เนี่ยก็ปกติก็ฟาร์มไม่ได้เร็วเท่าตัวฮีโร่ตัวอื่นอยู่แล้วนะ แต่มันก็มีความเก่งของมันที่ OG จับมาเล่นได้ดีมาก ก็คือนี่ครับ ต้นเกมครับอัพ skill จับ creep นะมาช่วยยืนเลนก่อนนะ สามสิบสามเนี่ยก็ไม่ได้พยายามไปจับ creep ป่าอะไรครับก็เดินมาปุ๊บจับ creep lane ตีไกลมาตัวหนึ่งเนี่ยครับเอามาช่วย damage ช่วย last creep concept เดียวกับฮีโร่ที่เรียกลูกได้ อย่างเช่น Nature's Prophet ที่เรียกต้นไม้มาช่วย last creep อันนี้ก็เหมือนกันนะก็คือเนี่ยจับมาตัวหนึ่งแล้วก็เหมือนเพิ่ม damage ในการ last creep ให้เราเลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับ skill จับ creep ของ Chen เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่ามันจะทำให้ creep ที่เราจับมาเนี่ยเก่งขึ้นด้วยนะครับทำให้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยทำให้เดินเร็วขึ้นทำให้ damage ของ creep ตัวที่เราจับมาแรงขึ้นด้วยนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยน creep ครับเปลี่ยนเป็น creep ผีตัวนี้ซึ่งเก่งกว่า creep ตีไกลในเลนแน่นอนนะครับมันตี slow ศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็เอามาเนี่ยช่วย deny พร้อมกันอย่างเงี้ย เห็น deny พร้อมกันอย่างนี้นึกถึง Lone Druid เลย เวลาพ่อหมีกับลูกหมีตีพร้อมกันอย่างเงี้ย แล้วก็เลเวลแรกเนี่ยมันจับ creep ได้แค่ตัวเดียวนะครับก็เลยยังมีตัวเดียวอยู่แต่พอเดี๋ยวอัพเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะจับจำนวน creep ได้มากขึ้น เลนนี้ก็ไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าเจอ Timbersaw แล้ว Timbersaw เป็นตัวที่ถึกทนต่อ damage กายภาพอยู่แล้วนะและยิ่งจำนวนเยอะเนี่ยก็ยิ่งยิ่งชอบเลยนะ Timbersaw ยิ่งชอบเลยนะยิ่ง Chen จับ creep ไปลุมเขาเยอะๆเนี่ยโอ้โหยิ่งถึกเลยนะกับ skill Reactive Armor นะเพราะฉะนั้นเลนนี้เนี่ย Chen ก็เลยแบบไม่แคร์ Timbersaw เท่าไหร่นะก็ตีตัวอื่นไปแล้วอยู่ดีๆครับได้ฆ่าเคอร์เดียเขาเฉยเลยครับ อันนี้เหมือน Timbersaw จะประมาทเองนิดหน่อยนะ เอา courier เดินมาซะลึกเลยนะครับ นี่ครับเลเวลสามปุ๊บเนี่ย อัพ skill ไอ้ Holy Persuasion เลเวลสองก็จับ creep ได้ สอง ตัวแล้วนะ มีผีตัวหนึ่งกับไอ้ตัวในเลนตัวหนึ่งแล้วก็มี Divine Favor หนึ่ง level ด้วย Divine Favor เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ Chen support เนี่ยอัพมาเยอะมาก แต่ Chen ตัว core จะไม่ค่อยรีบอัพนะผมอิงอิงจากที่เห็น OG เล่นนะนะ ก็คือ skill นี้เนี่ยมันจะเป็นออร่าเพิ่ม regen ให้เพื่อนรอบๆ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ heal ให้ด้วย แล้วก็เรียกเพื่อนมาได้ด้วย คือถ้าเป็น Chen support ไอการที่เรียกเพื่อนมาจากที่ไหนก็ได้ใน map แบบมีประโยชน์โคตรๆนะคือ skill นี้โดน nerf cooldown หลายรอบแล้วนะ แต่ว่า Chen ตัว core เนี่ยไม่ได้เน้นเท่าไหร่คืออัพมาช่วย regen ให้ตัวเองกับ creep ตัวเองนิดหน่อยเฉยๆเดี๋ยวมันจะไปเน้น skill หนึ่งมากกว่านะครับ เริ่มปฏิบัติการฟาร์มอย่างรวดเร็วนะครับ สามสิบสามครับ เข้าป่าและอัพ skill Penitence มากดใส่ creep Ancient นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ Chen level สี่ฟาร์ม creep Ancient ได้นะครับ กับการที่จับ creep lane แบบกองกองแก๊งแก๊งเนี่ย creep สองตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ แต่มันได้ damage เพิ่มได้เลือดเพิ่มจากไอ้ Holy Persuasion ไง แล้วก็ skill หนึ่ง Penitence เนี่ยจะ slow เป้าหมายแล้วก็ทำให้ unit ของเราอะทำให้เพื่อนเราทั้งหมดอะตบเป้าหมายนั้นอะด้วย attack speed ที่มากขึ้นนะก็คือทำให้แบบเพื่อนตีตัวที่เราเสกสาบใส่อะเร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันทำให้เขาสามารถล้ม creep golem หินตัวใหญ่ Ancient ได้เลยตั้งแต่เลเวลสี่นะอันนี้คือแบบ ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะกับ skill หนึ่งที่เขาเอามาประยุกต์ใช้ในการฟาร์ม อย่างเงี้ยเขากด skill หนึ่งใส่ creep Centaur ตัวใหญ่สุดอะแล้วก็ลุมตบ ซึ่งมันเร่ง speed ในการฟาร์มของ Chen ได้ดีมากๆเลยนะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่าเกมนี้เนี่ย Chen ไม่ได้พยายามจะไปกดเลนอะไรหรือแบบชิงดีชิงเด่นกับ Timbersaw แม้แต่จะฟาร์มเลนยังไม่ฟาร์มด้วยซ้ำนะแค่เลเวลสี่เนี่ยก็เดินเข้าป่าเลยครับ แล้วก็เนี่ยใช้ Penitence เนี่ยฟาร์ม creep Ancient นะครับเนี่ยก็เอาตัวเองมา tank creep มังกรนะครับเปิด Penitence ใส่นะครับแล้วก็มี creep สองตัวช่วยลุมตีนั่นเอง ซึ่งก็ใช้เลือดตัวเองแทงไปประมาณหนึ่งนะครับก็เนี่ยฆ่า creep Ancient มังกรได้นะครับ ก็ได้เงินได้เลเวลเยอะมากนะครับและด้วยพลังของ Headdress ที่เขาออกมาช่วงต้นเกมอยู่แล้วกับ Divine Favor Level หนึ่งเนี่ยมันก็จะ regen เลือดขึ้นมาให้เราสามารถเอาตัวเองเข้าไปแทงได้แล้วเดี๋ยวสักพักก็ regen ขึ้นมาเกือบเต็มอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับ เนี่ยครับจับ creep ตัวที่ สามมาครับทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นอีก และนี่แหละครับไอเทมชิ้นแรกที่ Chen ของ สามสิบสามเนี่ยออกทุกเกมครับ ก็คือ Helm of the Dominator นะมี aura regen เพิ่มและจับ creep ได้เพิ่ม หนึ่ง ตัวครับ นี่ครับ creep ไอ ogre ตัวตัวฟ้าๆเนี่ยมี skill โล่น้ำแข็งเนี่ยใช้หมวกจับ creep จับมานะครับซึ่งหมวกจับ creep เนี่ยจะทำให้ creep เลือดเยอะขึ้นเช่นกันนะแต่ไม่ได้ damage เพิ่มได้แค่เลือดนะครับตอนนี้เนี่ย Chen มีกองทัพ creep สี่ตัวแล้วนะ <laughs> วิ่งมาเลนกลางเฉยเลยนะครับซึ่งสังเกตว่าเนี่ยเรียก Batrider มาด้วยใช้ Divine Favor เรียก Batrider มาด้วย มันเป็นการโถมเกมที่ไวมากนะห้านาทีนะครับซึ่งถ้าเป็น Chen support มาทำอย่างนี้ไม่ได้ไงอันนี้คือแบบ คอนเซปต์ของ Chen โดย สามสิบสาม เลยนะ Chen ตัวฟาร์มอ่ะก็คืออาศัย timing ที่ไวจากการที่เขาเก็บเลเวลไวออกของออร่ามาจับ creep มาเยอะๆเป็นกองทัพ แล้วก็ดันป้อมให้ได้เร็วนะคุมพื้นที่ให้เกมให้ทีมเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบแผนเกมไวนั่นเองนะครับจากการที่ สามสิบสาม เนี่ยเอากองทัพ creep สี่ตัวไปขู่เลนกลางเมื่อกี้ Timbersaw เนี่ยต้องเสียใบ warp warp ลงมาเลยนะครับแบบเรียกกำลังจากทีม Hellraiser เนี่ยมากันได้เยอะมากนะครับแล้ว Chen ครับตอนนี้ครับก็ปล่อย creep lane ที่จับมาตายแล้วจับ creep Centaur Holy Persuasion เนี่ยยิ่งอัพเลเวลเยอะขึ้นเนี่ยจะยิ่งจับ creep ที่เก่งขึ้นได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้อัพมาสามแต้มแล้ว สามารถจับเซนทอร์ซึ่งมันเป็น creep level ห้าได้แล้วนะครับ มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะเหมือนคอยอัปเกรดกองทัพตัวเองนะนี่มันแบบอย่างกับเล่น Warcraft สามนะ <laughs> มีกองทัพติดตามตลอดแล้วก็ต้องคุม creep หลายๆตัวตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เร่งเอาป้อมอะไรนะอัพ Penitence level สองมากดใส่ creep Ancient ซึ่งแบบตายไวขึ้นกว่าเดิมเยอะนะเพราะด้วยกองทัพ creep ที่มากขึ้นด้วยนะแล้วอัพเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับคือ Hyperstone หนึ่งอันน่ะบวก Attack Speed แค่ ห้าสิบห้า เองนะอันเนี้ยถ้ากับว่า Penitence อัพเต็มเนี่ยเทียบเท่า Moon Shard เลยนะแบบที่ทำให้เพื่อนอัดเป้าหมายเร็วขึ้นอ่ะเป็น skill damage แบบรุมอัดที่แบบ burst ฮีโร่ได้ดีสุดๆไปเลยอ่ะ ตอนนี้ Timbersaw ครับโดน Batrider เกือบตายนะเปิด Penitence ใส่ Pangolier ครับแล้วลุมตบด้วย creep นะครับเนี่ยลุมตบด้วยตัวเองแล้วก็ creep Pangolier นี่โดนไล่ยับเลยนะครับเนี่ยเอา creep โทตัวดำเข้าไปแทงป้อมด้วยนะแทงป้อมสบายมากครับมี creep Pangolier ตายคาป้อมเลยนะครับแล้วเนี่ยใช้ creep Centaur ครับ stun นะ Timbersaw ก็ตายนะโอ้โหนี่พลังของฝูง creep เป็นไงล่ะ ป้อมนี่คือแบบไม่กลัวแล้วนะไม่ใช่อะไรต้องกลัวเลยนะเพราะมีทั้ง Divine Favor มีทั้ง Helm of the Dominator Regen ขึ้นมาแล้ว creep นี่แต่ละตัวเลือดอย่างน้อยหลักพันอยู่แล้ว แทงป้อมชิลสุดๆนะได้ป้อม tier หนึ่งเลน safe lane ของศัตรูซึ่งเป็นป้อมที่ดีที่สุดไปเลยอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยป้อมที่ดีที่จะรีบเอาก่อนของทีมศัตรูเนี่ยก็คือจะเป็นป้อม safe lane กับป้อม mid นะครับเนี่ยครับมาดูพลัง skill Penitence อีกรอบหนึ่งเจ้านี้เนี่ยกด skill หนึ่งใส่ Timbersaw แล้วก็ creep ลุมตบเละเทะเลย Attack Speed เพิ่มขึ้นทุกตัวครับ creep ลุมปัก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 มี Batrider เผามี Shockwave จาก creep ตัวม่วงด้วย แล้วมีไอ้ skill ทุบพื้นจาก creep ตัวแดงด้วยคือแบบกด skill creep ทุกตัว Timbersaw ตายเลยนะนี่ Timbersaw นะเว้ย Timbersaw ที่ timing คืออัพ Reactive Armor เต็มอ่ะโดน Chen อัดตาย แต่ก็แน่นอนเมื่อกี้คือมันมี Batrider เติม damage ด้วยนะคือก็ก็ช่วยช่วยกันลุมอ่ะ แต่แค่นี้ก็ถือว่าแบบ Amazing มากแล้วอ่ะคือมันเป็นมันเป็นจังหวะที่ Timbersaw ควรจะกดอ่ะเป็นจังหวะที่ Timbersaw ควรจะถึกแต่ว่าเนี่ยโดน Chen กับ Batrider รุมฆ่าได้นะคือ Batrider mid เนี่ยก็กึ่งกึ่งมาแก้ Timbersaw ด้วยแหละมันเป็นตัวหนึ่งที่ damage เวทแรงมากในช่วงนี้นะครับ ตอนนี้กองทัพ creep ก็ได้ถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับก็คือมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ Holy Persuasion ครับจับได้สี่ตัวแล้วก็ Helm of the Dominator จับอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหนี่พลังแบบจัดเต็มแล้วสังเกตว่า creep นี่แต่ละตัวตัวใหญ่ทั้งนั้นเทียบกับนาทีแรกๆเนี่ยมีแต่ creep ตัวจิ๋วตัวกระจ้อยนะครับตอนนี้คืออัปเกรดมาแล้วนะแบบโมมาเต็มที่นะครับเนี่ยเปิด skill หนึ่งลุม Timbersaw สบายมากครับ Centaur stun ต่อจากตะข่าย Troll Lord ไม่ใช่ Troll Lord ไอ้ creep ป่าโทเนี่ย Timbersaw ครับปางตายครับผม เชนตัวเดียวกับ creep ห้าตัวลุมตบ Timbersaw เกือบตายคิดดูแล้วกัน ถ้าเกิดเมื่อกี้ Timbersaw แบบไม่มี skill สามเต็มคือตายล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจังหวะนี้ครับรอ cooldown skill creep ป่าแล้วเอาอีกรอบครับโทครับปาตะข่ายมาครับ creep แดงครับทุบพื้นครับ Centaur stun ครับนี่ครับตายครับตายของจริงครับ solo queue ครับเชน solo queue Timbersaw นะ <laughs> ผมดูแล้วผมยังขนลุกเลย คือภาพนี้เนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในในเชน support อ่ะเพราะว่าเชนตัว core อย่างเงี้ยเลเวลไวเงินไวมันถึงทำแบบนี้ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเชนโดย สามสิบสาม นะครับก็เงินหนึ่งในทีมเลยนะครับสมกับเป็นบทบาท carry ในหลาย ๆ เกมนะครับ และก็ได้ไอเทมขั้นเทพมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือโล่ heal ครับ Mekansm นะครับอันนี้นะครับเป็นอีกไอเทมหนึ่งที่แบบเวลาได้มาเร็วน่ากลัวมาก และยิ่งอยู่กับเชนยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ครับ เพราะเชนเนี่ยมี Divine Favor นะครับซึ่งทำให้ heal แรงขึ้นมันใช้ได้กับการ heal ทุกประเภทนะครับไออย่างโล่ heal อย่างเงี้ยเวลาตัวของไอเทมเองกดใช้มัน heal สองร้อยห้าสิบเออสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ซึ่งบวกไอเปอร์เซ็นต์ของ Divine Favor ไปอ่ะมันก็จะยิ่งแรงกว่านั้น อย่างเช่นสมมุติว่าอัพเต็มนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่อัพเห็นปะตอนนี้อัพสองเต็มก่อนแล้วก็หนึ่งเต็มหนึ่งเต็มก็คือเอามาจังหวะฆ่า Timbersaw แบบเมื่อกี้ เนี่ยนี่จะเอาอีกรอบด้วยนะปาตะข่ายมาครับไอ้ creep โทเนี่ยเบรเดอร์ครับบินมาขวางหน้าครับ Timbersaw ก็พยายามปั่นหนีครับเชนครับเปิด skill หนึ่งโอ้โหยิงโคตรเร็วครับกับ creep ลุมตบครับปักปักปัก Timbersaw พยายามจะโยงตัวเองหนีแต่โดน Batrider ไล่ตีอยู่โดนนิกซ์ฆ่าตายไปนะครับ ได้ฆ่า Timbersaw ไปอีก kill นะครับ Timbersaw เนี่ยทั้งๆที่มันควรจะเป็นตัวค้ำเลนนี้ไว้ไม่ให้แบบศัตรูมาเล่นยุ่มย่ามอะไรเยอะ กลายเป็นว่า Timbersaw ซึ่งเป็นตัวที่ควรจะเป็นตัวหลักโดนฆ่ายับซะขนาดนี้ ทำให้ทีม Hellraiser เล่นยากมากนะครับแล้วก็ป้อมแตกไปอีกป้อมอย่างรวดเร็วโคตรๆนะ <laughs> คือเนี่ยโลฮิวก็ถืออยู่แล้วนะครับ กลับมาที่ Divine Favor นะครับเนี่ยถ้าอัพเต็ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไอฮิวสองเจ็ดห้าเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีกนะเป็นแบบสามร้อยกว่านะแล้วยังไม่นับ ulti อีก ulti นี่คือก็ฮิวอีกกลายเป็นว่าแค่เชนตัวเดียวเนี่ยฮิวล่อไปห้าร้อยกว่าอัพ skill สามเต็มคือแบบหกร้อยกว่าแล้วนะคือแล้วมันจะตายได้ยังไงเนี่ยหรอไหมเนี่ยแหละคือแบบความน่ากลัวของเชนแบบที่เป็นตัว core นะครับก็คือฮิวเพื่อนแรงมากกองทัพ creep ที่แบบโหดสุดๆ พร้อมโถมเกมนะเดฟโฟเฟตครับโดนจับมาตายเลยนะไม่ต้องกด skill หนึ่งด้วยซ้ำนะมี damage จาก Batrider อยู่แล้วนะแค่ช่วยลุมตีแค่นั้นเองนะ เปิดโล่ heal ให้ creep นะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว creep ตายนะครับ แล้วก็เอา creep ทั้งหมดนะครับลุมตีป้อมต่อซึ่งเนี่ยป้อมตี creep ตัวเดียวแทบจะไม่เข้าด้วยซ้ำนะครับ ก็อย่าง chill นะครับลุมตบป้อมแล้วสังเกตว่า timing ของทุกตัวเนี่ยมันก็จะมาด้วยกันมังกี้คิงเนี่ยก็เล่นเร็วเหมือนกันคือเวลา OG เล่นแผนแบบเนี้ยทุกตัวก็ต้องเล่นเร็วหมดนะครับถามว่าเอาไปเล่นใน Public Game ได้ไหมผมตอบว่าได้แต่ยากกว่าเยอะนะเพราะแผนแบบเนี้ยและการเล่นฮีโร่ที่เป็นแนวเชนออกของออร่าแล้วเล่นเป็นตัว core แบบเนี้ยมันต้องอาศัย timing พร้อมกันทั้งทีมนะครับเพราะว่ามันมันเก่งเร็วก็จริงแต่มัน drop เร็วเช่นกันคือเนี่ยตอนเนี้ยเชนก็ถือว่าเงินนำอยู่มี creep เยอะมันดูโหดแต่พอสักยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาทีเนี่ยมันจะเริ่มอ่อนแล้วนะถ้าเกิดเรายังแบบไม่โถมเกมเรายังไม่ได้ป้อมยังไม่ได้ barrack มันก็จะแพ้ในช่วงท้ายเกมนะเนี่ยเหมือนเดิมครับ creep โทครับปาตะข่าย creep Centaur ครับ stun ครับมีเซนทอร์สองตัวครับ Timbersaw ไม่ได้เดินเลยนะใครบอกเชนไม่มี skill อยู่นี่ครับดูที่ creep นะฮะ ไอ้ creep โทเนี่ยตะข่ายนี่น้องๆดอทออฟเอตอสเลยนะ <laughs> แล้วก็เซนทอร์วิ่งเข้าไป stun ต่อนะ น่ากลัวโคตร skill Divine Favor เนี่ยครับนอกจากใช้เรียกฮีโร่เพื่อนมาแล้วเนี่ยใช้เรียก creep ตัวเองมาแบบนี้ก็ได้นะวิธีใช้คือกด Divine Favor ใส่ตัวเองนะมันจะ teleport creep ของเราเนี่ยทุกตัวเนี่ยมาหาเราพร้อมๆกันนะ จังหวะนี้เนี่ย Hellraiser ครับมาทำเกมแถวๆป่าบนของเขาเนี่ย Chen ก็ warp มาช่วยครับแล้วก็เอากองทัพ creep warp ตามมาด้วย Divine Favor มาวิ่งไล่ พี แอล ซึ่งก็ทำให้ Phantom Lancer เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ทีม OG ยังคงคุมพื้นที่ต่อเนื่องนะได้ป้อม tier สอง safe lane ไวแบบนี้ทีม OG เนี่ยมาเล่นในป่าศัตรูแทบหมดเลยนะ Chen เนี่ยก็มีการเปลี่ยน creep เล็กน้อยด้วยครับมีการจับ creep หมาป่า Alpha Wolf มานะครับซึ่งมี skill aura บวก damage ให้เพื่อนทั้งหมดรอบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากนะเป็น creep ตัวหนึ่งที่เก่งสุดๆไปเลยนะ เวลาเล่น Chen เนี่ยถ้าเรารู้ skill creep ป่าแต่ละตัวก็จะเป็นประโยชน์สุดๆเหมือนกันนะทำให้เรารู้ว่าเออ creep ตัวนี้มันเอามาใช้แบบไหนได้บ้างซึ่งหลักๆเนี่ย creep แต่ละตัวก็จะมี skill ที่เด่นๆเนี่ย skill เดียวนะครับก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะนะอย่างเช่นไอ้ creep โทเนี่ยก็มี skill ปาตะข่ายจับไอ้เซนทอร์ก็จะทุบพื้น stun ไอ้หมีแดงนี่ก็จะทุบพื้น slow ไอ้ตัวฟ้าๆเนี่ยก็จะมีโล่น้ำแข็งอะไรแบบเนี้ยนะครับก็จริงๆเล่นแป๊บเดียวก็น่าจะพอรู้คร่าวๆแล้วหรือจริงๆลองหยิบ Chen มาเล่น สักเกม สองสาม เกมแรกเนี่ยก็เรียนรู้พวกนี้ได้นะครับ จังวันนี้ครับเทอร์ตี้ทรีกับซูเมลครับจะมาเอาเดโพเฟตครับเทอร์ตี้ทรีเอา creep ทั้งเซตเข้ามาครับเปิดเพนเทสแล้วลุมตบเดโพเฟตดูเลือด creep สวนเกือบตายไม่ตายสักทีครับมังกี้คิงครับโดน burst เละเทะปุกปักปุกปักหายไปก่อน Chen ครับเปิด Hand of God heal ขึ้นมาครับแต่ตัวเองก็โดนลุมเละเทะเหมือนกันครับทิมเบอร์ซอปั่นมาเทอร์ตี้ทรีก็ตายครับ creep ป่าตรงนี้มาลุมเดโพเฟตจะเอาให้ได้แต่เขาดูดเลือด creep เลือดเด้งขึ้นมาเดโพเฟตไม่ตายครับแล้ว creep โดนสวนตายหมดเลยครับ fight นี้เนี่ยเป็น fight เดียวเลยครับที่ OG แพ้ครับ และทำให้เกมนี้เนี่ยยืดยาวออกไปกว่าที่ควรจะเป็นเลยเพราะว่าทุกเกมของ Chen ที่ทรีที่เขาชนะเนี่ยจบภายในเลขสองหมดนะคือแบบยี่สิบนาทีไม่เกินเลขสามอ่ะแต่เกมเนี้ยจบเลขสามเพราะ fight นี้แหละนะครับเนี่ยครับโดนสวนทีตายสี่คนเลยนะครับเพราะว่ามังกี้คิงกับ Chen เนี่ยจะ burst เดโพเฟตแต่ burst ไม่ลงครับเนี่ย Spirit Siphon ครับมันดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเวลากดกับ creep Chen เนี่ย creep Chen มันดันเลือดเยอะไง ไอโดยเฉพาะไอ creep ที่จับด้วยหมวกเนี่ยเลือดยิ่งเยอะใหญ่เลยแล้วไอ skill ไอเนี่ย Holy Persuasion น่ะก็เพิ่มเลือดให้ creep ด้วยมันก็เลยทำให้เดโพเฟตเลือดเด้งขึ้นมาค่อนข้างไวนะครับ Chen เนี่ยโดยเฉพาะ Chen ที่เล่นเป็นตัว core เนี่ยเวลาตายทีนึงก็เสียโมเมนตัมไปเยอะครับเพราะว่ามันต้องจับ creep ใหม่ต้องหา creep ใหม่เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวเดียวดายไม่มีกองทัพเหลือเลยโดนฆ่าทิ้งเรียบเลยนะ ตอนนี้นิกสไตล์ครับเทที่สี่ครับต้องวิ่งเข้าป่าครับแล้วค่อยๆหา creep ตัวใหม่ซึ่งแน่นอน skill ของ creep ก็สำคัญนะครับ เนี่ยเนี่ยก็ค่อยๆจับมาอันนี้ก็เอาเฮมจับก่อนแล้วก็ลากออกมานาทีสิบเจ็ดไอ้ creep ตัวม่วงเกิดได้ creep มาสองตัวครับ เพื่อนก็เลยพอจากนี้ พี แอล ครับโดนใบแล้วมังกี้คิงตบตายครับ Chen ก็วิ่งตามมาครับเป็นกอเรียโดนมังกี้คิงตบตายบีก็เพนเทนใส่ทิมเบอร์ซอครับจะไล่ตบเขาครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะทีม OG บุกสวนกลับไปได้ ฮีโร่สองตัวมาแต่ Chen ก็ยังไม่มีบทบาทใน fight นี้เพราะว่าเพิ่งเกิด ก็ค่อยๆทยอยจับ creep ใหม่อยู่นะนี่ก็มี สาม ตัวละ ยังไงก็ตามครับ fight ล่าสุดก็ถือว่า Chen เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ฮิวแรงที่สุดเช่นกันนะเพราะว่า Divine Favor เขายังอัพไม่เต็มนะตอนนี้เลเวลสิบสี่ แล้วนะ Divine Favor อัพมา สาม แต้มแล้วก็เกือบเต็มแล้วนั่นเองนะแล้วก็มี talent บวกเลือด สองร้อย ด้วย แล้วตอนนี้ก็ได้รองเท้า heal Guardian Greaves มาแล้วนะไอเทมออร่าทั้งตัวนะบางเกมที่ทีมศัตรู damage เวทเยอะๆเนี่ยเขาจะออกไปด้วยนะคือเราจะออกไอเทมออร่าตามสถานการณ์ของศัตรูแต่ว่า สอง ชิ้นเนี่ย Helm of Dominator กับ Guardian Greaves เนี่ยเป็นแบบค่อนข้าง general เลยคือแบบอารมณ์แบบออกได้ทุกเกมอ่ะเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่กลางๆ ไม่ได้เน้นไปทางการแก้ทางอะไรมากมายเป็นพิเศษนะเพราะว่ามันดีทั้งคู่นะแต่ถ้าเจอเวทเยอะๆก็ออกไปมันจะช่วยบล็อกเวทให้กับ creep เราได้ด้วย ส่วนนี้ OG ครับก็เปิด smoke เลยครับแน่นอนครับเขาต้องเล่นเกมไวครับแพ้ไป fight หนึ่งเนี่ยเงินยังนำอยู่ยังไม่เป็นไรนะครับ ก็หาเลยครับวิ่งหาศัตรูเลยนะครับ ตอนนี้ Chen ครับก็ได้กองทัพ creep มาค่อนข้างพร้อมแล้วครับมีเซนทอร์ถึง สาม ตัวนะครับ <laughs> คือ creep เซนทอร์เนี่ยโดยเฉลี่ยมันก็ดีที่สุดเลยแหละเพราะว่ามัน stun ไงมัน creep ตัวเดียวที่ stun นะครับ Void Spirit ขึ้นมาครับโดน Skywrath Mage ใบหายเลยแล้วอยู่ดีๆพุ่งขึ้นมาไม่มี vision นะ <laughs> และเมื่อกี้นี่ครับพอ OG เห็น Timbersaw ครับมากันเลนบนเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันไปนะครับฟาร์มไอเทมขึ้นมารอ timing ถัดไปนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยทีม OG ตัดสินใจว่าจะยังไม่ดันเลนบนไปชวนทีม Hellraiser fight นะครับแต่ว่านี่ครับเขารอ Monkey King ครับได้ Radiant ก่อนครับซึ่ง Monkey King ก็ใกล้จะได้ Radiant แล้วด้วยนะครับก็คืออีกแค่พันนิดๆเองนะครับและ Batrider เนี่ยก็กำลังฟาร์ม Black King Bar อยู่ ตอนนี้เนี่ยเทอร์ตี้ทรีครับก็เลยต้องเล่นแบบอารมณ์ว่ารอ timing ตัวอื่นอะเทอร์ตี้ทรีก็เลยฟาร์มไปพลางๆด้วยนะครับก็เนี่ยครับมาดันเลนบนกันเลนบนอะไรไปนะครับในขณะที่ซูเมลกับกับแบทไรเดอร์นะครับก็แยกย้ายกันฟาร์มอยู่นะครับซูเมลกับเซฟนะครับนี่ครับเงินพันเก้าคนนี้นะครับ ช่วงจังหวะฟาร์มรอ timing เพื่อนเนี่ยเทอร์ตี้ทรีเนี่ยเล่นเหมือนเทเลเบตคลิปล่าสุดเลยนะครับก็คือเนี่ยครับเอาตัวจริงเดินกลับเข้าป่านะครับเอา creep ป่าครับไปดันเลนนะครับ เปลี่ยน illusion เป็น creep ป่าแทนนะครับเนี่ยก็เป็นการดันเลนอย่างปลอดภัยนะฮะ ตัวจริงก็หนีมาทีม Hellraiser เนี่ยก็พยายามจะทำอะไรบางอย่างกันเนี่ยฆ่า Skywrath Mage ไปได้นะแต่ OG ช่วงนี้เนี่ยโดยรวมๆก็ยังหลบๆฟาร์มฟาร์มอยู่นะครับเนี่ย Monkey King ก็เนี่ยแอบแอบอยู่แล้วก็ Primal Spring ใส่ creep นะครับฟาร์มไปนะครับ อีกแค่แป๊บเดียวครับจะได้ Radiant แล้วครับ Chen ก็เนี่ยรอเพื่อนไปด้วยนะครับ ระหว่างรอ timing เพื่อนเนี่ย Chen เองเนี่ยก็ได้ Vladimir Offering ด้วยนะครับไอเทมออร่าที่ฮิตมากๆในช่วงนี้ครับเพราะมันเพิ่มดูดเลือดแรงมากจริงๆครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บวกเกราะให้เพื่อนบวก mana regen ให้เพื่อนด้วยไอเทมออร่าเต็มตัวนะครับแล้วดูดเลือดจากวลาดิเมียร์เนี่ยก็แน่นอน buff เข้าไปอีกด้วย Divine Favor นะครับโอ้โหโหดมากนะครับและนี่ครับ OG ครับได้ Radiant ปุ๊บ smoke fight เลยครับ Monkey King เข้ามาลุยครับ Hand of God จาก Chen ครับเข้ามา heal นั่นเองครับ Death Prophet ตายไปก่อนแต่ก็แลกกับ Monkey King ไปครับ fight นี้ Chen โหดมากนะครับดู creep Centaur ดีๆนะครับ creep Centaur ครับ stun Phantom Lancer หนึ่งรอบครับแล้วเขามีเซนทอร์สามตัวสลับกัน stun อ่ะอันนี้รอบสองนะครับ อีกตัวหนึงอยู่ตรงนี้นะครับ Phantom Lancer ครับพยายามจะไล่ Batrider Batrider รอดได้เพราะว่า stun creep Centaur เลยนะ เซนทอร์สามตัวยังอยู่ครับจังหวะนี้ พี แอล โดนลุมนะครับวิ่งหนีออกไปครับ Chen ก็วิ่งไล่มาครับคือ regen รอบๆแรงมากครับแล้ว stun Pangolier หนึ่ง stun Pangolier สอง stun Pangolier สาม Pangolier ตายเลยนะครับโดน stun สามทีแล้วก็ลุมตีตายแล้ว พี แอล ก็วิ่งหนีอยู่ครับ Timbersaw ไปทางนู้นนี่ครับ Chen มาไล่ Void Spirit ครับเซนทอร์ตัวแรกวิ่งมา stun หนึ่งตัวที่สองวิ่งมา stun สอง <laughs> ตายนะนี่สองตัวแล้วนะตายเพราะโดนเซนทอร์ Chen เนี่ย พี แอล เหลือก็ตึงหนึ่งครับวิ่งออกไปทางซ้ายนะครับ Chen วิ่งไล่มาพร้อมนิกส์พร้อม Batrider นะครับโอ้โหไล่ยับเลยนะครับช็อตนี้นะครับ พี แอล พยายาม Doppelganger นะครับโดน Flame Break โดนเซนทอร์หนึ่งตัว เรียบร้อยนะครับ พี แอล ดับนะฮะ รองเท้าฮิวกดทีนึงเพื่อนแทบจะเลือดเต็มทุกตัวนะครับซูเมลนี่ตายคนแรกเกิดมาใหม่ไล่ Timbersaw ต่อตบตบมี Spirit Vessel เซนทอร์หนึ่ง stun ตายนะ เมื่อกี้ stun จากเซนทอร์ทุกตัวรวมกันน่าจะมีเกือบสิบรอบอ่ะ นี่คือความโหดมากๆนะแต่แน่นอนถ้าไม่มี creep เซนทอร์มันทำแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้คือเกิดจากการที่เขาสะสม creep มาแล้วเข้า fight ในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะแล้วแบบการคุม unit หลายตัวนี่เด็ดมากคือถ้าสังเกตเมาส์เขาอะจะเห็นเขาคลิกเซนทอร์แต่ละตัวตัวที่เขาต้องการจะให้ stun น่ะแล้วก็สลับสลับกันไปนะครับเอา creep ทั้งหมดวิ่งเข้า Roshan นะครับแล้วเนี่ยครับ creep ที่จะตายก็เดินออกมาแล้วก็กด heal ให้ด้วยนะครับ การเอา Roshan ก็เป็นเรื่องง่ายมากนะเพราะ creep เนี่ยมัน regen ไวเหลือเกินนะครับทั้ง heal อะไรทุกอย่าง aura regen จาก helm regen จากรองเท้าเนี่ยแล้วก็ regen ดูดเลือดจากวลาดิเมียร์อีกโอ้โหสุดจริงนะครับ นี่ครับได้ Roshan ไปเลยครับ Monkey King ครับเก็บ Aegis ไป ส่วน Chen เนี่ยก็เลเวลสิบแปดแล้วนะได้ ulti level สามนะครับอัพ talent ลบ Divine Favor cooldown ซึ่งทำให้เรียกเพื่อนมาหาตัวเองได้ถี่ขึ้นนั่นเองนะ แล้ว OG ก็เล่นต่อเนื่องครับเดพเฟตครับจะมาฟาร์มโดนลุมฆ่าตายทันทีนะจังหวะนี้คือ OG แบบเลือกเข้า fight ในช็อตที่มันแบบ ได้เปรียบมากๆอ่ะคือจังหวะที่ Monkey King ได้ Radiant นั่นเองนะแล้วด้วยการเล่นของ สามสิบสามเนี่ยเซนทอร์บ้าบอของเขาเนี่ย ฆ่าฮีโร่แบบเน้นๆไปได้สองตัวนี่ถือว่าแบบ สุดๆแล้วอ่ะสุดๆแล้วสำหรับ Chen อ่ะ ตอนนี้ OG เนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องถอยแล้วนะครับ Monkey King Radiant ก็มาแล้วตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว Batrider ครับก็ได้ Black King Bar มาแล้วเช่นกันนะครับส่วน Chen เองเนี่ยก็จะขึ้น Solar Crest ต่อเป็นการเพิ่มไอเทม buff เพื่อนขึ้นไปอีกนะครับ Solar Crest ลดเกราะศัตรู combo กับ Penetrant รุมตบก็ง่ายด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับก็วิ่งมาข้างล่างครับทีม OG เห็นเป็นโกเลียวิ่งรุมฆ่าเรียบร้อยนะครับ Hellraiser ครับตัวนี้รู้ว่า fight ไม่ได้ก็เลยพยายามจะแบบแยกกันฟาร์มซึ่งก็โดนไล่เก็บบนไล่เก็บล่างเลยนะครับ แล้วเนี่ยตอนนี้ OG ก็ทำกระแส creep ครับเตรียมเตรียมขึ้นบ้านนะก็ต้องทำกระแส creep ทุกเลนนะครับ Monkey King ไปยืนดันที่เลนบนอย่างเงี้ย Chen เนี่ยก็ดันกลางมาเพราะว่าป้อม tier สองเลนกลางยังอยู่นะครับ Void Spirit โดนนิก stun ไปข้างบนครับแล้วจังหวะนี้ครับ Chen โดน ไอ Remnant ดูดขึ้นเนินค้าง <laughs> ต้องวา warp กลับป้อม tier สอง <laughs> warp กลับไปไกลเลยแต่ไม่มี Chen อยู่ไม่เป็นไรครับมี creep อยู่นะครับเนี่ยเซนทอร์ช่วย stun Timbersaw ครับ stun หนึ่ง stun สอง stun สาม Timbersaw ตายนะครับ <laughs> นี่ตัวตัวพ่อไม่อยู่เนี่ยโอ้โหแต่ชิลมากครับสบายมากนะครับมีลูกอยู่นะครับ creep เซนทอร์เนี่ย stun ของมันเนี่ย cooldown สิบสองวิน้อยกว่าเซนทอร์ที่เป็นฮีโร่อีกนะ แต่ว่าเสียแค่ไม่มี damage นะครับเวลามันอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยน่ากลัวมากนะครับวิ่งเข้ามาเข้าประชิดได้นี่คือแบบตายเลยนะครับ ยิ่งมีสามตัวแบบเนี้ยมันสลับกัน stun แบบโคตรน่ากลัวเนี่ยเนี่ยจริงๆวิธีสู้ Chen ต้องอย่างเงี้ยลง skill หมู่ใส่ creep คือลงเวทใส่ creep Chen รีบฆ่า creep ให้ตายอ่ะคือถ้าเซนทอร์ตายหมดเมื่อไหร่ก็ก็ความน่ากลัวหายไปเยอะเนี่ยจังหวะนี้ครับ Phantom Lancer ก็ฆ่าเซนทอร์ไปได้ตัวหนึ่งนะครับ เทอร์ตี้ทรีเนี่ยก็ต้องไปหา creep ใหม่จับมาเพิ่มครับช็อตนี้ครับซึ่งเขาก็จะเวียนหาเซนทอร์แต่ไม่มีแหละถ้ามีเซนทอร์แน่นอนคือเอาเซนทอร์อยู่แล้วนะครับ ไม่มีเซนทอร์ก็ต้องแบบแปลตัวอื่นมาซึ่งเมื่อกี้เขาก็ไปจับ creep ตัวม่วงมาซึ่งมี aura regen ก็ก็ combo เหมือนกันแหละ regen ก็เนี่ย regen ทั้งตัวอยู่แล้ว <laughs> ก็ยิ่ง regen แรงขึ้นไปอีกนะครับจับ creep หมาป่ามาด้วยนะครับเปลี่ยนกับ creep ไอหมีแดงเมื่อกี้นะบวก damage หลังจากที่ทำกระแส creep ไปสักพักนะครับทีม OG ก็ได้เวลาครับได้เวลาขึ้นบ้านอย่างเป็นทางการครับซูเมลมังกี้คิงครับเริ่มวิ่งขึ้นไปตบป้อม tier สามในขณะที่ Chen ก็ยืนซ้อนหลังไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นเทคนิคทั่วไปนะครับก็คือตัวตีบ้านหนึ่งตัวเดินขึ้นไปตบป้อมอ่ะแล้วก็ที่เหลือก็รอดักแล้วถ้าเกิดทีมศัตรูหลุดเมื่อไหร่ก็เปิดเข้าไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะมังกี้คิงก็รับบทนั้นอยู่นะครับนะครับแล้ว Chen ก็ยืนห่างๆเนี่ยสกายไลน์ก็เห็นเดฟโฟเฟตก็มีส่ง skill ใส่เขาบ้างครับซูเมลครับเลือดเหลือน้อยครับก็มี Chen คอย heal ให้อยู่ข้างนอกครับเปิดรองเท้า heal ขึ้นมานะครับ ulti โซนไปจะตบป้อมนั่นเองครับช็อตนี้ครับแล้วก็ได้ป้อม tier สามไปในที่สุดนะครับแล้วจังหวะนี้ครับแบรเดอร์ครับเก็บวอยสปีดได้เฉยเลยนะครับ คือเห็นจังหวะหลุดมันจับได้เลยไงแบรเดอร์แล้ว Chen ครับก็ลุมตบบาแลกไปแบบชิวๆนะครับคือมันก็วิ่งล้วงยากอะนะ Chen อะเอา creep เดินเข้าไปก็กระไรอยู่มันทะลุยากถ้าทะลุเข้าไป creep จะตายเองนะครับ เซนทอร์เนี่ยเอาไว้แบบ เป็นแนวรับดีกว่าแล้วแบบเข้าไปทีหลังอะ แล้วเนี่ยครับวอยสปีดตายครับทีม OG ก็ถอยมาตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะครับรอ wave creep ครับ wave creep มาใหม่ก็วิ่งเข้าไปใหม่ครับซูเมลจังหวะนี้มี Solar Crest ด้วยครับเทที่ทรีครับเพิ่งได้ Solar Crest มาไม่นานนะครับก็กด buff ให้มังกี้คิงเก่งขึ้นอีกนะไปยืนตบบาแดกนะครับ ทีมเฮลเรเซอร์ครับก็กันเต็มที่ครับโดน disarm ไปมังกี้คิงแล้วนี่ครับเซฟวิ่งทะลุเข้าไปครับแบรเดอร์ครับจนเนี่ยครับโซนจนได้บาแลกอ่ะ Chen ก็ยังตีบาแลกอยู่เดฟโพเฟตครับโดนิก stun มังกี้คิง stun มาโอ้โหตายเลยนะครับเดฟโพเฟตหายไปเลยนะครับ แล้ว Chen ครับเปิด skill หนึ่งใส่ทิมเบอร์ซอครับเซนทอร์ stun หนึ่ง ทิมเบอร์ซอเกือบตายครับโอ้โหหนีแทบไม่ทัน Chen ยืนอยู่กลางไฟนี่มันทำไมมันดูน่ากลัวแปลกๆโนเทลเกือบตายนะฮิวขึ้นมาครึ่งหลอดนะ พี แอล ตายเองนะครับ โอ้โห Hand of God แบบยืนใกล้ๆอ่ะแบบเน้นๆอ่ะ โอ้โหแล้วนี่ครับตายหมดเลยครับมังกี้คิงซูเมลเล่นอย่างมันนะครับ <laughs> จี จี นะ Good Game Well Played จบไปเลยนะครับและนี่ก็คือ เทอร์ตี้ทรีนะครับเล่น Chen carry นั่นเองนะครับโอ้โหอย่างรวยนะครับเกมนี้ ชนะไปได้นะครับ ปกติเนี่ยเกมที่ OG เล่น Chen ชนะเนี่ยจะเร็วกว่านี้เยอะนะแบบยี่สิบต้นๆนาทีเลยแหละมียี่สิบปลายๆบ้างเกมนี้เป็นเกมเดียวเลยมั้งเนี่ยที่นาทีขึ้นเลขสามนะเท่าที่ผมเห็นมานะก็คือมี fight พลาดช่วงกลางเกม fight เดียวนะมันถึง delay มาหน่อยถ้าปกติแล้วเนี่ยไม่แพ้สัก fight ก็เลขสองก็จบไปแล้วนะสำหรับ draft นี้นะครับก็หวังว่าจะสนุกตามคำ request กันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะขอบคุณทุกท่านนะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอดและให้กำลังใจเสมอมาด้วยนะครับบางทีแบบเซ็งๆก็ลุกขึ้นมาทำคลิปเวลาอ่านคอมเมนต์นี่แหละนะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด subscribe ช่อง lakoi dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ